อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัฟวุฮุตะฟัดดุลวะอุกูบะตุฮุอัดลุน ซุบฮานัลลอฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله واتباع أمره ونهيه. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صدق الله العلي العظيم. السلام عليك يا شهر الله الأكبر وعيد أولياء الأعظم. ขอชุกร ขอบคุณแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ประทานตอฟีกให้กับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ได้มีโอกาสมาร่วม นมาซ อีดิลฟิตรี ซึ่งถือว่าเป็น อีดที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงยกย่องเกียรติยศในวันอีดอันนี้ ซึ่งบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นจะออกจากบ้านมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสและตักบีรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดอัลฮัมดุลิลลาฮิอะลามาฮะดานา วะละฮุชชุกรุอะลามาอาลานา ก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วย เนียมัตบารักัต เตาฟีกต่างๆมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ เสมือนหนึ่งทรงยับยั้งในการตอบรางวัลตอบแทนให้กับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ที่ได้อุตสาหะมาตลอดทั้งเดือนรอมฎอนกะรีม ในวันนี้นี่ถือว่าเป็นวัน ที่พระองค์นั้นจะประทานรางวัลมันมากมายยิ่งใหญ่ให้กับท่านบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ดังที่รายงานบทหนึ่งจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านอิหม่ามบาเกตอะลัยฮิสสลามนะครับรอซูลได้กล่าวว่าอิซากานะอัวลเยามินมินัชชาวาล นาดีมุนาดินอายุฮัลมุมินูน เมื่อถึงวันแรกของเดือนชาวาลเนี่ย นะครับจะมีเสียงเรียกร้องว่าอายุฮัลมุมินูนอิคดูอิลาจวาอิซิกุม อิคดูอิลาจวาอิซิกุมซุมมะกาลยาญาบิรจวาอิซุลลอฮ์ไลซะจวาอิซุลฮาอุลาอุมบุลู โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจง มาเถิดมาในการที่จะรับรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลได้กล่าวกับญาบิรว่าโอ้ญาบิรเอ๋ย รางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตอบแทนพวกเจ้าที่พระองค์ตรัสเตรียมไว้นั้นมันไม่เหมือนกับรางวัลใดๆทั้งสิ้นที่บรรดาผู้ปกครองอาจจะเตรียมให้กับ พวกเจ้าทั้งหลายนะ ดังนั้นท่านรอซูลได้กล่าวต่ออีกว่ากอละฮุวะเยามุลญะวาอิซ ดังนั้นวันนี้แหละในวันอีดในวันแรกของเดือนชาวาล ซึ่งถือว่าเป็นวันแห่งการรับโบนัสรางวัลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ซึ่งไม่มีใครที่จะคาดคำนวณในสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆโดยเฉพาะเมื่อค่ำคืนอีดค่ำคืนที่เต็มไปด้วยอิบาดัตค่ำคืนแห่งการ ตะฟักกุรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชุกรขอบคุณเนียมัตต่างๆต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องมีสติอยู่ตลอดระยะเวลาถึงแม้ว่าเดือนรอมฎอนกะรีมได้จากเราไปแล้วแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะคือ สิ่งที่สะสมมันจะคือเสมือนหนึ่งพลังพลานุภาพหรือวัคซีนในการที่จะทำให้เรานั้น มีความเข้มแข็งในจิตวิญญาณมากขึ้น ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เราได้รับประสบการณ์ในเดือนรอมฎอนกะรีมในการยืนนมาซในการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในการทำอิบาดัตต่างๆมากมายที่เราอาจจะละเลยไปบ้างในช่วงเดือนต่างๆเหล่านั้น ท่านท่านอะมีรุลมุอ์มินีนอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไว้ใน kutbah บทหนึ่งนะครับได้กล่าวว่า อายุฮันนัสอินนะเยามะกุมฮาซาเยามุยุซาบุฟีฮิลมุฮซินูน โอ้บรรดามนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยวันนี้แหละ วันนี้เป็นวันที่บรรดาพวกมุสลิมบรรดาผู้ที่ประกอบคุณงามความดีทั้งหลายนั้นจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยัคซิรุฟีฮิลมุซีอูน และบรรดาผู้ที่ปฏิบัติประพฤติชั่วนั้นก็จะต้องพบกับความเศร้าโศกเสียใจเพราะว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเดือนรอมฎอนกะรีมที่ผ่านมาเลยในหนึ่งเดือนวะวะอัสบะอูเยามะบิกิยามะติกุม มันเหมือนกับเป็นวันกิยามะห์สำหรับพวกท่านทั้งหลายดังนั้นการที่เรา ผ่านรอมฎอนกะรีมมาจนกระทั่งเข้าสู่วันอีดเนี่ยให้เรานึกให้ควรตาม kutbah ของท่านอะมีรุลมุอ์มินีนนั้นเราจะนึกถึงวันกิยามะห์ นะครับที่เราทำมาในโลกดุนยาทั้งหมดเพื่อรอรับรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะดักฟะดักรุลลอฮ์บิยุบิคุรูญิกุมมินมะนาซิลิกุมอิลามุศัลลากุมให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่ออกจากบ้านจนกระทั่งถึงที่ละหมาดจะเป็น masjid หรือว่ากลางแจ้งอะไรก็ตาม คุรูญิกุมมินอัจดาซีอิลาร็อบบิกุมการออกมาจากบ้านของพวกเรานั้นกำลังเหมือน ฟื้นคืนชีพขึ้นมาไปอยู่เบื้องพระพักตร์อยู่ในทุ่งมาชัดณเบื้องพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัซกุรูบิวกูบิกุมฟีมุศัลลากุมวะกูฟิกุมบัยนะยะดัยร็อบบิกุม การที่เรากำลังหยุดอยู่ใน masjid ก็ดีมุศัลลาหรือการแจ้งก็ดีเหมือนเรากำลังรอพิจารณาความจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อจะได้จัดสรรบางส่วน ว่าอันใดที่เราจะได้รับ รางวัลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ วัซกุรูบิรุจู บิรุจูอิกุมอิลามะนาซิลิกุม รุจูอิกุมอิลามะนาซิลิกุมฟิลญันนะติวันนาร์ เช่นเดียวกันในขณะที่เรากำลังกลับ กลับจากมุศัลลาหรือ masjid เพื่อที่จะไปยังบ้านของเรานั้น ให้เหมือนหนึ่งเราจะกลับ ที่จะไปขึ้นสวรรค์หรือว่าลงนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากพิจารณาแล้วหลังจากมาอยู่ณเบื้องพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ดังนั้น ในวันนี้เป็นวันที่เรียกว่าวันที่เราจะต้องมีหนึ่งยินดีปรีดาด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบเสียสติหรือว่าหลงระเริงจนกระทั่งลืมเป้าหมายของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างนั้นอยู่ในการตะฟักกุรอยู่ในการสำนึกใคร่ครวญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอนะ ให้เรา ต้องละทิ้งไม่ใช่งดหรือละทิ้งหรือยับยั้งตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่เป็นมะซียะห์ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญซึ่งถือว่า เป็นวันอีดตามคำนิยามในท่านอะมีรุลมุอ์มินีนอะลัยฮิสสลามหรือว่าบรรดาอิมามท่านอื่นศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะดังที่ท่านอะมีรุลมุอ์มินีนอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าอันเยา ละนาอีดุนวันนี้ถือว่าเป็นวันอีดสำหรับพวกเราวะกอดันละนาอีดุนพรุ่งนี้ก็เหมือนกันก็ถือว่าวันอีดนะครับวะกุลลุเยามินลานะซิลลาฟีฟะฮุวะละนาอีดุนดังนั้นในทุกๆวันนั้นถือว่าเป็นวันอีดสำหรับพวกเรา ถ้าหากว่าวันนั้นเราไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าทำมาเสีย อันนี้มองเห็นภาพเลย พี่น้องจะออกอีดวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้เป็นอีดของเราทั้งหมด ไม่ต้องมาพิจารณากันไม่ต้องมาแสดงทัศนะอะไรที่ล้ำหน้าทุกอย่างมันถือว่าจะกีดกับตัวของพวกเราเองซึ่งอันนั้นแล้วบรรยากาศต่างๆเหล่านี้ดีขึ้นมากแล้ว นะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่ามีวุฒิภาวะมากพอสมควรในการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆวันอีก มันอยู่ที่ตัวเรา วันไหนที่เราไม่ทำมัสยิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ฟิตนะห์ไม่กีบัตไม่นินทาไม่ใส่ร้ายใครวันนั้นแหละเป็นวันอีดสำหรับพวกเราเราต้องคิดอยู่เสมอ นะเป็นการคิดในเรื่องของตัวเรานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งท่านอะมีรุลมุอ์มินีนอะลัยฮิสสลามนั้นกล่าวย้ำไปนักหนา เราจะคิดว่าเดือนรอมฎอนกะรีมเราได้สามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้พอ พ้นรอมฎอนกะรีมไปแล้วอัตราเสี่ยงเรายิ่งสูงเรายิ่งพบปะเพื่อนฝูงของเรามากมายเราเจอคนนั้นคนนี้สนทนากันต่างๆมากมายซึ่งเราต้องพึงระมัดระวังท่านอะมีรุลมุอ์มินีนอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าตูบาลิมันซักละฮูไอบูฮูอันอูยูบินนาส โชคดีเหลือเกิน สำหรับผู้ที่ขมักเขม้นนะครับง่วนอยู่กับการหาข้อบกพร่องของตัวเองดีกว่าไปหาข้อบกพร่องของอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่กำชับของท่านอะมีรุลมุอ์มินีนอิหม่ามุลมุตตะกีนนะถ้าหากว่าเราอาจจะเลิกไปว่าเอ๊ะคนนั้นอย่างนี้เราต้องได้สติขึ้นมา มานึกถึงหะดีษของท่านอะมีรุลมุอ์มินีนอะลัยฮิสสลามนั้นเราต้องละทิ้งเราต้องงดเว้นเลยนั่นคือหน้าที่ของพวกเราท่านทั้งหลายที่จะต้องพึงระมัดระวังเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้อามัลต่างๆที่เราตลอดปฏิบัติมาตลอดเดือนรอมฎอนกะดีมนั้นได้ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันยังเป็นมีผลและมันยังเป็น สิ่งที่เป็น อยู่ในคลังของผลบุญของพวกเราถ้าหากว่าเรานินทาคนอื่นเราไปทำในสิ่งที่มัสยิด สิ่งต่างๆที่เราสั่งสมมาตลอดระยะเวลาทั้งเดือนนั้นจะปลิวไปใน บรรยากาศต่างๆและไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไปเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องพึงระมัดระวังนะครับ อันที่สุดท้ายที่อยากจะกำชับกับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน นั้นเกี่ยวกับเรื่องของอาลุลเบต ความสำคัญของอาลุลเบต มีความสำคัญอย่างไร ทำไมบรรดามุสลิมทั้งหลายถึงไม่กล้าที่จะปฏิเสธถึงแม้ว่าจะเบาความละเลย ในการปฏิบัติตามไปบ้าง อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าอันซิมูมะวัดดะตะนาอะลัลบัย พวกท่านทั้งหลายนั้นจงระมัดระวังจงพึงระวัง ในการที่จะเชื่อฟังในการที่จะรักให้กับพวกเรามันเป็นสิ่งจำเป็นเป็นวาญิบ เพราะว่าอะไรฟะอินนะฮูมันอันตัลลอฮุวะยุวัดดุนาอะฮลัลบัยดะคลัลญันนะห์ ใครก็ตามที่ได้ไปพบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์และมีความรักให้กับเรานะแน่นอนเขาจะได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยใครก็ตามที่มีความรักให้กับเรานะเขาจะได้รับชะฟาอะห์ของเราอย่างแน่นอนวัลลซีนัฟซีบิยะดีลายันตะฟิอุอับดุนบิอิลมิฮิอิลลาบิมะริฟะติฮักกินา ใครก็ตามที่บอกว่ามีความรู้มากมายจะเรียนมากี่ปีสิบปีจะพูดอาหรับได้ดีหรือไม่ได้ดีไม่เกี่ยว วันนี้ความรู้ทั้งหมดเลยต่อให้รู้อุลูมในโลกนี้ทั้งหมดแต่ถ้าไม่มีมาริฟัตในฮักกับอัลเบตสิทธิของการนำของบรรดาอิหม่ามแห่งอัลเบตวะตุลาอะลัยฮิมัจมะอีนนั้น ไม่มีประโยชน์อันนี้อิหม่ามฮุเซนอาจารย์และบรรดาอิหม่ามวะตุลาอะลัยฮิอัจมาอีหลายๆท่านดังนั้นหมายความว่าบทสรุปตรงนี้สำหรับบรรดาประชาชาติมุสลิมทั้งหลายความรักที่มีต่ออาลุลเบตนั้นเป็นสิ่งจำเป็นจะค้ำประกันอามันต่างๆของพวกเราท่านทั้งหลาย ซึ่งก็ถือว่าอาจจะเป็นข่าวดีนะครับเป็นข่าวเบื้องต้น นะครับที่มีคลิป จากอุลามะของ ราชวงศ์ซาอุดีบอกว่าณวันนี้รัฐบาลซาอุดีจะยอมรับมัซฮับชีอะห์ญะฟริยะห์เป็นมัซฮับที่เป็นทางการอีกมัซฮับหนึ่งและไม่มีการบังคับสามารถที่จะจัดตั้งโรงเรียน masjid อุซัยนียะห์หลักสูตรรวมทั้งจะเป็นการยุบรอนชดเชยสิ่งที่เคยล่วงละเมิดกับบรรดาอิหม่ามซุลตาอะไรอิหม่ามจุมัยไปในการอาจจะก่อสร้างกุโบร์ นั่นอย่าลืมว่านี่คือการผลเจรจาของรัฐอิสลามแห่งอิหร่านกับอิรักและก็กับซาอุดีอาระเบียมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆพี่น้อง ตลอดระยะเวลาหนึ่งพันกว่าเดือน นะครับคือบอกว่าเหมือนกับไลลาตุลกอดเลยเป็นท้ายๆทั้งเหมือนกับราชวงศ์บันิอุมัยยะห์แล้วที่เป็นปกครอง ฮิญาซมาตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งศตวรรษเต็มๆราชวงศ์ซาอุดีก็เกือบหนึ่งศตวรรษแปดสิบกว่าปีเก้าสิบปีนึกถึงไลลาตุลกอดที่เราได้บรรยายและพูดถึงทบทวนกันว่า ตลอดระยะเวลาแปดสิบกว่าปีมันเป็นเหมือนบรรยากาศที่ เต็มไปด้วย ความทุกข์ระทม ในหัวอกของบรรดาชีอะห์ทั้งหลายที่เวลาไปธรรมะ ไม่สามารถที่เข้าไปสัมผัสญันนะตุลบะกียะหรือว่ากุโบร์ของท่านนบีหรือจะยืนให้สลามก็ไม่สามารถทำได้แต่ณวันนี้ที่เรายืนหยัดเรียกร้องกันมาตลอดระยะเวลาทุกๆปีสิทธิต่างๆเหล่านี้กำลังจะถูกชดเชยพี่น้องนะช่วยขอดุอานี่คือผลของดุอาของพวกเราทั้งหลายที่ วันนี้แม้กระทั่งผู้ที่เคยช่อฉนต่ออาลุลเบตเคยช่อฉนแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะถูกชดเชยและนับเป็นอย่างนี้ว่าถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับในวันอีดของพวกเราทั้งหลายนี้และขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเตาฟีกให้เราได้กลับไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ไปเซียรัตบรรดาอิมะสุเราะตุลาในอาจมีทุกท่านเลยเถิดอัลลอฮ์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนาอะฏอยนากัลเกาซัรฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัรอินนะชานิอะกะวัลอับตัรศอดะกัลลอฮุลอะลียุลอะซีม اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด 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 وصل على أئمة المسلمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سيد الوسيل وعلى الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وعلى الستين الرحمة الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وعلى علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن صلوات الله عليهم أجمعين اللهم وال من والاه وعاد من عاداه أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله สำหรับใน kutbah ที่สอง สิ่งที่อยากกล่าวย้ำกับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน โดยก็ตัวของข้าพเจ้าเองคือเรื่องราวของอิหม่ามมุจญะห์อิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟ ที่เราต้องกล่าวย้ำอยู่เสมอ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันของท่าน อำนาจวิลายัตนะครับเราอยู่ภายใต้อำนาจวิลายัตของท่านนั่นเองนะครับ อันนี้เห็นว่าเรา อาจจะมองเห็นว่าวันอีดอีดินอัฎฮา อีดินฟิตร หรืออีดวะดีเป็นอีดที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรานะครับ หรือบรรดามุสลิม อาจจะเรียกรายปีซึ่งถือว่าเป็นสำนวนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คงไม่ได้มีกับพวกเราทั้งหลายนะ ก็จะรู้จักแต่ วันต่างๆเหล่านั้น จนกระทั่งลืมวันศุกร์ไปนะ แต่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะเยามันจุมะติซัยยิดุลอายาม โอ้บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายถ้าเราจะคิดถึงวัน วันอะไรเนาะที่มันสำคัญให้เราไปรู้เลยวันจุมะห์ วันจุมะห์เป็นวันศุกร์เป็นซัยยิดุลอายามมีกุศล นะบรรดามารอเยะของเราเนี่ยท่านในกุรอานบอกใครที่กุศล จุมะห์เนี่ยถือไม่ต้องทำวุดูนี่คือความยิ่งใหญ่ของจุมะห์นะ แต่ว่ามัสยิดท่านอื่นไม่ยังไม่ได้มีทัศนะอย่างนั้นต้องทำ วุดูด้วย นั่นคือความยิ่งใหญ่ของเราเจ้าเจ้ามุนจุมะห์แต่มาดูสภาพสังคมของเราที่ต้องกล่าวย้ำตรงนี้อยากจะให้พวกเราว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ติดธุระหรือธุระรองๆลงไป ต้องทบทวน มันคือวันอีดของเรา มันคือวันสำคัญที่พวกเราจะต้องให้ความสำคัญในวันจุมะห์นะครับ ซึ่งก็ถือว่า ก็ต้องน้อยลงไปแหละนะครับโดยช่วงโควิดด้วยอะไรก็ดีสองปีแล้วแทบสเปะสปะกันไปหมดเลยจะเชื่อมต่อกันยากนะครับ ก็มีจำนวนลดน้อยลงไปอยากไม่อยากเห็นในลักษณะเช่นนี้อยากเห็นพวกเราให้มีความกระตือรือร้นกันเพราะว่าละหมาดจุมะเรามาละหมาดออนไลน์ไม่ได้นะ นะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เรารับอานิสงส์ในการเรื่องเกี่ยวกับมาริฟัตบทเรียนอะไรต่างๆแต่เมื่อถึงเราต้องมารวมกันจุมะจริงๆเราต้องมารวมกันที่ masjid นะ วะอาซามุฮาอินดัลลอฮ์มันยิ่งใหญ่นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอาซามุมินเยาม นะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ในหมู่วันทั้งหลายนะ วะอะซะมุยามินเยามิลอีดิลฟิตรหรือว่าเยามิลอิดฮาด้วยนะเป็นวันที่ใหญ่กว่าเยามิลอีดมันฟิตรวันนี้ที่เราเห็นมีความยิ่งใหญ่ในวันจุมอะห์ยิ่งใหญ่กว่าในวันนี้นะพี่น้อง ให้เราสำนึกไว้ให้เราคิดใคร่ครวญอยู่เสมอว่าศุกร์ใดก็ตามที่เราเป็นวันหยุดของเราหยุดราชการหยุดทำงานที่พูดอย่างนี้คงไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องให้พวกเราลาหยุดงานนะแต่ถ้าได้ก็ดีนะนะมันนะถือว่าต้องเป็นอย่างนั้น นะครับ ก็อยากที่จะกล่าวย้ำตรงนี้เมื่อเราพิจารณาว่าอยากจะดูว่าวันอะไรเป็นวันที่เราจะให้ความสำคัญกับวันวันจุมอะห์เลย คืนล่ะเราให้ความสำคัญกับคืนใดถึงสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบวันเนี่ยคืนใด แต่คิดว่าพี่น้องตอบได้เราเพิ่งจะผ่านเองไลละตุนก้อน ค่ำคืนของอัลกอด เดือนล่ะถ้าเราจะพิจารณาว่าเดือนอะไรเป็นเดือนที่ประเสริฐเราก็เพิ่งจะผ่านในเดือนรอมฎอนก็ดี เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาว่าเราจะหาวันอะไรที่สำคัญคือเยามุลจุมา วันที่พวกเราจะต้องมา masjid นั่ง ตะฟักกุตสุญูดนานๆหรือจะอ่านอัลกุรอานนะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมโดยเฉพาะหลังอัสรุนจุมาจนกระทั่งกุรูบมีดุอามีอามันต่างๆที่ทำแล้วอิบาดแม่มาถ้าจะบอกว่าตลอดระยะสัปดาห์เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าจุมาทำถือว่า มีความประเสริฐเลิศเลอนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้วันอื่นเราจะไปทำมัสยิดมันนาอูซุบิลลาห์มันไม่ได้เพราะฉะนั้นวันจุมาถือว่าเป็นวันที่สำคัญ เป็นวันของท่านอิหม่ามมาดีที่เป็นซัยยิดุนอายามนะครับเป็นวันของท่านอิหม่ามในบทซิยารัตได้กล่าวว่ายาเมาลายาซอฮิบัซซามานศอลาวาตุลลอฮิอะลัยกะวะอะลาอาลิบัยติกฮาซายามุลจุมะ วะฮุวะยามุกัลมุตะวักกะฟีซุฮูริ โอ้ท่านอิหม่ามโอ้เมาลาวันนี้เป็นวันจุมะนะ เป็นวันของการปรากฏกายของท่านที่ท่านจะต้องมาปรากฏกายในวันจุมะวัลฟารยฟีลิลมุมินีนาลาจะได้ความสำเร็จ ความมีงานต่างๆจะประสบกับพวกเราท่านทั้งหลายด้วยกับน้ำมือของท่านอิหม่ามมาดีพี่น้องลองคิดดูถ้าเกิดอิหม่ามมาดีซุฮูรเรายังอยู่ในตลาดเรายังเรายังทำงานขมักเขม้นทั้งๆที่ว่าบางครั้งไม่จำเป็นนะงานจำเป็นก็ไม่ต้องพูดถึงนะนะครับถ้าเราไปสมมุตินะอูซุบิลละไป ไปดูหนังไปฟังเพลงในวันจุมะทำไมถึงมักรู้เดินทางวันศุกร์ก่อนละหมาดจุมะไปดูหนังกัน เพื่อที่จะเราให้ความสำคัญกับละหมาดจุมะ นั่นคือความสำคัญของมันนะครับเพราะว่า ในรัฐอิสลามแห่งอิหร่านในช่วงแรกๆนะครับการเป็นชีอะห์ของเราก็ถูกใส่ไคล้อย่างมากมายเลยไม่มีละหมาดวันศุกร์ไว้แต่ไปดูวันนี้ อิหร่านศาสนาอิสลามแห่งอิหร่านละหมาดจุมะมาตั้งแต่ก่อนการปฏิวัติจนกระทั่งปฏิวัติยังไม่ได้ขาดเลยสักวันศุกร์ อาจจะเป็นช่วงโควิดเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์เกินไปไม่ใช่ช่วงโควิดก็ต้องมีขั้นตอนของมันในการที่จะทำนะเพราะนั่นคือสิ่งที่อยากจะกล่าว กับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาเพราะว่าเป็นวันเวลาที่ดีที่สุดที่จะเขาเรียกว่าสร้างความเข้าใจกับมุสลิมพี่น้องของพวกเรานะครับใครไม่สบายใครตกทุกข์ได้ยากใครลำบากเราจะได้ ดูแลนะครับช่วยเหลือกันให้ทันท่วงทีโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันพี่น้องลองคิดดู สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปยิ่งกว่าทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์มีการระเบิดที่นั่นมีการระเบิดที่นี่สร้าง สิ่งที่เป็นฟิตนะห์กลุ่มใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นมากมายถ้าเราไม่ได้คุยกันเราไม่ได้ชี้แจงกัน จะทำให้เรานั้นถูก เขาเรียกว่าถูกข้ามมาไปได้นะเพราะในในในริวายะห์จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยเป็นเหมือนฝูงหมาป่าที่มาคอยล่าเนื้อบรรดาอุลามะของเราเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลมีอาณาเขตมีรั้วเพื่อที่ไม่ให้หมาป่าสุนัขจิ้งจอกมาล่าพวกเราถ้าเราไม่เข้ามาเพื่อที่จะมาดูแล้วก็บรรดามารอแยกดักนี้ของเราเวลาตุนฟะกีฮ์เราบัตรตุลาเลยคำนี้พูดอะไรสั่งอะไรไว้เราไม่รู้เราไม่เข้าใจเลยตายเลยเราเดินสเปะสปะ ก็หวังไม่อย่างยิ่งว่านะ ด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อเป็นการเตือนย้ำของพวกเรา เพื่อจะให้พวกเรานั้นได้มีสตินะครับแล้วก็ ใช้ชีวิต บนพื้นฐานของคันลองอัลอิสลามได้ตามรายงานของอัลเบตสุวะตุลาอะลัยฮิมัจมะอีนขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานสุขภาพพลานามัยที่เข้มแข็งแรงและแข็งให้กับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านในยออัลลอฮ์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยอมรับอามัลอิบาดะห์ต่างๆที่บรรดาพี่น้องประกอบขึ้นด้วยยออัลลอฮ์ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำคัญที่สุดเลยขอให้เราได้ เตาบ้าอย่างแท้จริง หรือถ้าไม่เป็นเช่นนั้น ก็ขอให้เป็นหนึ่งจากเตาวาบีก่อนลมหายใจของเราจะออกจากร่างเราวิญญาณออกจากร่างนี่เถิดยออัลลอฮ์ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเตาฟีโอกาสที่ดีงามให้เราได้ เดินทางนะครับไป ทำฮัจญ์เพราะว่าหนึ่งในดุอาที่สำคัญในไลลาตุลกอดร์ในเดือนรอมฎอนกะรีมขอให้เราถูกบันทึก เป็นชื่อหนึ่งของพวกที่เป็นฮุจญาจจะเป็นซูวะอะไรต่างๆอะไรก็บันทึกในเดือนในค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ช่วยเหลือบรรดามุสตะฟีน ไม่ว่าจะในซีเรียในอิรักในเยเมน ในที่ต่างๆที่ถูกกดขี่ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงขจัดบรรดามุสตักบิรีนนะครับ ให้เกิดความต่ำต้อยและสิ่งต่างๆที่พวกเขาวางแผนนั้นล้วนแล้วแต่ให้แผนต่างๆนั้นย้อนกลับไปพันพวกเขาด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปกป้องบรรดาอุลามะมารอเยะตักดีรโดยเฉพาะท่านอายะตุลลอฮ์ ali คาเมนีและอายะตุลลอฮ์ซิสตานีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้กับบรรดามุสตักบิรีนด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم.